สวัสดีครับพี่น้องหาอยู่หากินตามประสาครับ มื้อนี้ก็พามาตกปลาหน้าดินอีกครับ ฝนตกลิ้นครับ มาฮอดแล้วฝนตกลิ้นเลย บ่ทันได้ลงเบ็ดอยู่ หมายเก่าครับ มื้อนี้มาช่วงบ่ายครับช่วงแลงบ่ายสามโมงแลง ถ้าลุ้นกันเบิ่งครับ มาตกเบิ่งยามแลงฮอด บ่ายสามฮอดจักหกโมงนี่เบิ่งมันสิเข้าบ่ยามแลง รอบที่แล้วมาหมู่บ้านนี่นะครับมากะโอเคอยู่ได้ปลาตะโกกใส่สวยเลยแต่ว่าหมู่บ้านมาตอนเช้าครับ มื้อนี้ติดตามชมกันเด้อครับครับผมเตรียมแล้วแล้วครับเดี๋ยวไปลงเบ็ดกันเลยครับ อ่าเรียบร้อยครับพี่น้อง ลงหมดทุกขั้นเลยเนาะครับ เป็น ตะกร้อทั้งหมดห้าขั้นเด้อครับขั้นน้อยๆอยู่ฝั่งขวาสุดนี่เป็นตกใส่เดือนเลยครับ คือเก่าเลย ตอดอยู่ครับตีลงไปก็ตอดโลดแต่ว่า อุปสรรคเราคือฝนนี่แหละครับ จาก ว่ามันสิรินมันก็เริ่มแห้งขึ้นแล้วครับเริ่มสิเปียกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องก่อนเด้อครับ ผมสิถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนที่ปลามันดึงแค่นั้นครับ รอติดตามชมผลงานนำกันต่อไปครับ ครับพี่น้อง ระหว่างท่าปลากินครับ บรรยากาศ สุดยอดครับ ฟ้าปิด ได้ปลาจักตัวบ่น้อครับ ฝนใหญ่คือทรงเป็นตามาอีกละ เอา ลุ้นกันต่อไปครับเอาละครับพี่น้องกันที่ นี่ครับ ปลากระแยงครับ กินใส่เดือนแต้มแรกมาแล้วครับฝนก็มา ขั้นหน่อยก็ดึงอยู่ครับ เอาละครับขั้น บ่ท่านเห็นอยู่ ดึงพร้อมกันเลย ครับ เป็นปลาตะโกกน้อยครับแต้มที่สอง หมานครับ เดี๋ยวขั้นหน่อยเบิ่งก่อน บ่อยู่ครับ ดึงอยู่แต่โดนผมเอาไหม ครับฝนตกแห้งครับพี่น้องบ่ไหวเก็บแล้วครับ โอ้ย ปลาส่งคือสิเข้าอยู่ครับแป๊บเดียวได้สองโตตกบ่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับ โอกาสหน้าแก้มือใหม่เนาะครับเนาะ เปียกเบิดแล้วครับ กำลังเซาผมว่าคัน ลงไปอีกก็คือสิมาใหม่อีกแล้วครับ เอาไว้มื้อหน้าซะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับผลงานที่เราไปตกมา ได้สองแต้มนี่แหละฝนไล่ <laughs> ผมก็กำลังสิคั่วครับว่าสิเฮ็ดหมกหม้อ ก็ใส่กับปลากระแยงที่ไปตกมาเมื่อวานครับ สามสี่ตัว ครับพี่น้องปลาเรา สิเฮ็ดหมกหม้อปลากระแยงได้ส่ำนี้ครับก็เลยเอาปลา กะมังใส่นำกับปลาจอกน้อยตัวหนึ่ง ให้มันพอกินครับกินสองคนส่ำนี้ก็ สุดยอดแล้วครับ ครับผมหั่นตะไคร้ครับอันดับแรก ครับผมเรียบร้อยครับตะไคร้ลงไปก่อนเลยครับอันดับแรก รอตำครับ ข่าครับที่นี่ ครับเรียบร้อยครับส่ำนี้ก็พอครับปลาเราบ่หลาย ข่า ทีนี้ก็สิเป็นใบมะกรูดครับ ครับฉีกเอาเนาะครับใส่เอาฉีกใส่ตอนข้างหม้อเลยครับ ครับที่เหลือก็พริกสดครับ ใส่นำกันตำครับบัดนี้ผมเดี๋ยวผมสิตำก่อน ตำเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ที่เหลือก็หั่นผักแค่นั้นแหละครับผักไว้ใส่ตอน พู้นล่ะครับตอนสิปรุงพู้นล่ะ เฮ็ดแล้วเราจั่งค่อยถิ้มใส่นะครับ ครับทีนี้ก็สิ คนใส่กันแล้วครับ ครับตักใส่ไปเลยแล้วก็คนเลยครับ บัดทีนี้ก็สิปรุงแล้วครับ ปรุง น้ำปลาครับผม ขาดบ่ได้ก็สิเป็นปลาแดกครับ หมกหม้อใส่ปลาแดกสิแซ่บครับ โอเคครับผม ทีนี้ก็คนให้มันเข้ากันเลยนะครับ ครับเรียบร้อยทีนี้ก็ เอาน้ำเปล่าใส่นะครับจักหน่อยครับ ครับผม ครับ ทีนี้ก็เอาข้างได้เลยครับปรุงแล้วเรียบร้อยเราก็ค้างเลย ไฟอ่อนอ่อนแหน่จักหน่อยครับ ทีนี้เราก็ปิดฝาครับปิดฝาท่าปลาสุก พอปลาสุกเราก็เอา ต้นหอมกับผักอีตู่เนาะครับใส่ กับผักที่เราเตรียมไว้นี่ล่ะครับ ครับพอน้ำร้อนก็ใส่ใบมะกรูดครับ ครับผมพอปลาสุกแล้วเราก็เอาผักที่เราเตรียมไว้ใส่เลยครับ เป็นไอ้ ผักอีตู่กับต้นหอมเนาะครับ ครับผมใส่แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้แป๊บหนึ่งครับส่ำนี้ก็สุกแล้วล่ะครับ เรียบร้อยขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยครับ ติดตามเบิ่งคลิปหน้าเราสิ ไปเฮ็ดอิหยังต่อครับ อันนี้ก็สวัสดีครับ